สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ ช่อง Channel Lilly มีเรื่องจะเล่านั่นเองนะคะ ก็ วันนี้นะคะหัวข้อที่ลี่อยากจะทำเนาะลี่อยากเอาไพ่เซตเนี้ยค่ะที่ลี่ได้มา แล้วลี่ก็ยังไม่ได้เอามาใช้กับทุกคนสักทีนะคะสำหรับไพ่โปร่งใสเนาะโปร่งใส เขาบอกว่าสำหรับเนี้ย เป็นการข้อความเนาะที่สามารถที่จะแนะนำในเรื่องของความรักการงานครอบครัวแล้วก็คือจะเป็นในเชิงความคิดนะคะที่ สามารถนำไปปรับใช้ ในชีวิตของตัวเราเองได้ บางคนไม่ได้ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้เปิดทีเนี้ยลี่ก็เลยอยากมาทำหัวข้อตรงนี้ค่ะทำให้ทุกคนได้เปิดได้มาฟังกันเผื่อที่จะเป็นประโยชน์นะคะ ต่อผู้ที่มาฟังกันทุกคนเลยนะ ซึ่งอันนี้ลี่ยังไม่ได้สับเลยนะ เราจะมาสับให้เห็นต่อหน้าเลยนะคะ ว่า พลังงานของคนที่เลือกกองที่1 2 3 4 ก็คือผลผลิตกองที่1ของขวัญกองที่2เป้าหมายกองที่3การดูแลกองที่4เนี่ย ไพ่อยากจะออกมาบอกหรืออยากจะมาพูดอะไรเนาะลี่จะเปิดให้ทั้งหมดนะคะ คิดว่าทุกคนคิดว่ากี่ใบดี6ใบแล้วกันเนาะ6ใบก็เดี๋ยวพยายามจะเชื่อมต่อให้แล้วจะพยายามสรุปให้เนาะว่าที่เปิดมาเนี่ยในแต่ละกองอะค่ะเขาหมายถึงอะไรแล้วก็ความเชื่อมโยงของไพ่อะค่ะน่าจะบอกในส่วนเรื่องไหนของคนที่เลือกพลังงานแต่ละกองมากที่สุดละกันเนาะโอเคไปกันที่กองที่1เลยค่ะผลผลิตเนาะ ระหว่างนี้นะคะก็ระหว่างสับไพ่ก็ฝากกดติดตามนะคะแล้วก็กดคอมเมนต์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอ ไพ่ออกมาบอกค่ะ เมื่อเรายอมปล่อยใครให้เป็นอิสระสิ่งนั้นเรียกว่าความรักอันนี้คือไพ่ใบที่1เนาะสำหรับกองที่1ใบที่2จงขอบคุณผู้ที่นำความทุกข์ยากมาสู่ท่านเสมอ ใบที่3สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุดถูกต้องที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะ โอเค ต่อมาใบที่4ค่ะ เหตุที่คนทุกข์เพราะมัวแต่ไล่ตามสิ่งที่ผิด ไล่ตามสิ่งผิดเนาะ โอเค อย่าหลงไหลไปกับคำยินยอ จงทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดพอ ใบสุดท้ายนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะ สิ่งที่คุณใส่ใจจะชัดเจนยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณ เท่าที่ลี่อ่านมานะ คนกองนี้ค่ะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของความรักเนาะ ความรักความสัมพันธ์ ลี่รู้สึกว่าจริงๆความรักความสัมพันธ์เนี้ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นคำว่าแฟนก็ได้นะ อาจจะเกี่ยวกับมิตรภาพ เพื่อนครอบครัว บางคนเนี่ยปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแค่คนรักเนาะ คำว่าความรักเนี่ยเกิดขึ้นแม้กระทั่งมิตรภาพครอบครัว ด้วยเหมือนกัน หรือความสัมพันธ์อื่นๆ เช่นคนร่วมงาน แค่รู้สึกว่าอะไรที่มัน toxic อะค่ะ ให้เราปล่อยมันไปเนาะ อย่าเก็บไว้กับตัวเรา แล้วเราก็อย่าไป เอาความทุกข์นั้นนะคะ มาใส่ใจ นะคะ แล้วก็ไปหมกมุ่นกับความทุกข์นั้นจนทำให้เราลืมโฟกัส สิ่งที่มันควรจะเป็นในอนาคตหรือปัจจุบันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า มันจะมีคำพูดที่ลี่อ่านมาแล้วลี่รู้สึกว่า สิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันดีเสมอ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ลองไป พิจารณาหรือถ้านำสิ่งที่ลี่อ่านอะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราได้เนี่ย ก็ดีนะคะนะ ถ้าเป็นประโยชน์ลี่ก็ยินดีด้วยค่ะนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเลยค่ะ คือ ความสุขในชีวิตอะไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของคนอื่นเนาะ แต่มันขึ้นอยู่กับความสุขของเรา ตัวเราเองที่จะสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเราเองได้นะคะนะ สำหรับคนที่1ผ่านไปแล้วค่ะ ดีนะ พอได้มาอ่านรวมๆแบบนี้แล้วรู้สึกว่าพอมาขมวด แล้วก็ ดีจังเลยค่ะ โอเค ไปต่อกันที่กองที่2นะคะ คนที่เลือกของขวัญค่ะ อยากให้ไพ่บอก พลังงานนะคะ ของคนที่เลือกกองนี้หน่อยค่ะว่า อยากจะบอกอะไรบ้าง ขอทั้งหมด6ใบค่ะ ขอให้ตรงกับคนที่เลือก คนกองที่2เนาะ สติและปัญญาจะเกิดเมื่อคุณยอมรับสิ่งเลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้น ใบที่2ค่ะ ฟังเยอะปัญหามาก พูดเยอะเสียใจมากขึ้น ความเงียบคือศิลปะที่ยิ่งใหญ่ของการสนทนา คุณรวยพอที่จะเริ่มช่วยเหลือใครสักคนนะ ดูสิ เข้ากันนี้ไหม ความสุขอยู่ในตัวเราทุกคนต่อให้ทุกข์มากมายแค่ไหนความสุขก็ยังอยู่กับเรา ก็ยังจะอยู่กับเรา ใบที่ 5 ค่ะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าใจเราศรัทธา ใบที่ 6 ค่ะ จงให้ไป ถึงแม้คุณจะมีเพียงเล็กน้อยก็ตาม คนกองนี้ลี่รู้สึกว่า ถ้าลี่โฟกัสนะลี่รู้สึกว่าเรื่องราวนี้จะเกี่ยวข้องกับปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วอาจจะ บางทีการเรียกร้องหรือการเรียกร้องที่จะได้มา มันอาจจะไม่สำคัญกับการที่เรา พิจารณาปัญหานั้นได้ด้วยตัวเองเนาะ คำว่าสติขึ้นมา สติมาปัญญาเกิดสมาธิก็ต้องอาศัยด้วยนะคะ แล้วลี่รู้สึกว่าในเรื่องของ คนกองนี้อาจจะโฟกัสในเรื่องของ การไปสู่ความสำเร็จเนาะ การไปสู่ความสำเร็จ ซึ่ง บางทีเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่พอ มันยังไม่ได้ หรืออะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าจริงๆมันอาจจะไปถึงกลางทางแล้วก็ได้นะ สำหรับคนกองนี้เนาะ นะคะ แล้วก็ บางทีเราอาจจะมีความท้อในเวลาที่เราเจอปัญหานั้นนะคะ แต่ลี่เชื่อว่าความเชื่อหรือการมุ่งมั่น หรือการทำซ้ำนะคะ มันจะก่อให้เกิด ความสำเร็จสำหรับคนกองนี้เนาะ นะคะ แล้วก็ นั่นแหละอย่างที่ลี่บอกนะคะ คนกองเนี้ย keyword เนี่ยอยู่ที่ ตรงที่ลี่บอกไปนะคะนะ เน้นในเรื่องของการ ให้ไปด้วย มีการให้หรือการช่วยเหลือ หรือการมอบในเรื่องของ ประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ จริงๆอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับความรวยก็ได้ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของปัญญา อะไรต่างๆที่เราสามารถที่จะมอบให้กับคนอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะ นะ อันนี้รู้สึกประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้า ตรงหรือไม่ตรงยังไงก็มาเม้นบอกกันได้นะคะนะ โอเค ไปต่อกันที่กองที่ 3 ค่ะ ครั้งนี้ลี่จะไม่เปิดในส่วนของ ไพ่ราศีนะคะ เพราะว่าลี่รู้สึกว่าอันเนี้ย ไม่จำเป็นต้องเปิดอะแค่รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ เป็นปัญหาของคนทุกคนที่เราจะต้องเจอเนาะ แต่ก็เพียงแค่ว่าเวลาจับพลังงานที่จะขอให้พลังงานตรงกับคนที่มาเลือกไพ่กองนั้นเนาะ โอเค ขอให้พลังงานออกมาตรงกับไพ่คนที่เลือกกองที่3ค่ะ ขอ6ใบนะคะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณจะสอนให้คุณเติบโตอย่างมีสติ ใบที่2ค่ะ ถ้าคุณยิ้มทั้งโลกก็จะยิ้มให้กับคุณ ถ้าคุณร้องไห้ คุณก็จะร้องไห้คนเดียว ใบที่3ค่ะ ความปรารถนาทั้งหมดจะเป็นจริง ใบที่4ค่ะ อย่าคาดหวังอะไรมากไป ถ้าไม่ใช่ยังไง เราก็ไปไม่ถึง อย่ากลัวที่จะสูญเสียบางสิ่ง เดี๋ยวนะ อย่ากลัวที่จะสูญเสียบางสิ่งไป เพราะถ้าใช่ก็จะวนกลับมาหาเราอยู่ดี บางทีเขาพิมพ์ผิดอะนะคะ <laughs> ก็จะอ่านแล้วงงนิดหนึ่ง แล้วเขาไม่เว้นวรรคให้เลย ก็เลยรู้สึกว่า จะเว้นวรรคช่วงไหนดีนะ โอเค ใบที่4นะคะ รู้พอเพียงใจจะสงบ ใบที่5ค่ะ หากสิ่งไหนควรกระทำก็จงทำมันด้วยใจ คนกองนี้อาจจะมี ความคาดหวังนะคะ ลี่รู้สึกว่าเป็นความคาดหวังอะไรบางอย่างที่ อยากจะให้ มันเกิดขึ้น นะคะ ซึ่งบางทีอ่ะ คนกองนี้อาจจะ เนี่ย ถ้ามันคล้องจองกับใบนี้จริงๆอ่ะ ความคาดหวังกับเป้าหมายในชีวิตที่คุณอยากจะ ให้มันสำเร็จอะค่ะ บางทีมันอาจจะมีสภาวะแวดล้อมที่แบบบางอย่างที่เรารู้มาแล้วเราอาจจะไม่ได้ รู้สึกแบบ โอเคกับมันอะ เนาะ เราก็อย่าไปใส่ใจมัน เราใส่ใจที่ การกระทำเราก็พอ คนกองเนี้ยลี่มองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแคร์คนเนาะ แคร์คนแล้วก็ ใส่ใจทุกเสียงที่เข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนว่าบางทีเนี่ย เราอาจจะต้อง โฟกัสในเป้าหมายของเราให้แน่ชัด ระหว่างทางถ้ามันมีเสียงนกเสียงกาเข้ามาก็อย่าไปโฟกัสกับมันเนาะ ให้เรา ต้องมีน้ำตาหรือเราต้องเสียใจนะคะ คนกองนี้รู้สึกแบบนี้นะคะ โอเค ไปต่อกันที่คนที่เลือกกองที่4ค่ะ คือลี่จะไม่ได้จับทุกใบนะ แล้วก็ไม่ได้จับ keyword ทุกใบ ลี่รู้สึกว่าถ้าตาลี่เนี่ย มองที่ keyword ไหนอ่ะ ลี่ก็จะพูดออกมานะคะนะ แล้วใครที่มาเลือกอ่ะ ก็ถือว่าพลังงานเนี่ย เขาก็อยากจะ บอกอะเนาะว่า เราต้องปรับปรุงหรือมีการพัฒนายังไงนะคะ โอเค คนที่เลือกการดูแลนะคะ กองที่4กรรมดีหรือกรรมชั่วได้กำหนดโดยเหตุจูงใจหลังมัน โอเค ไปกันต่อที่ใบที่2เลยค่ะ ทุกอย่างก็จะผ่านไปถ้ายังไม่ผ่าน เพราะมันยังไม่จบแค่นั้นเอง ใบที่3ค่ะ โลกไม่ยุติธรรมตามวิธีคิด แต่ ยุติธรรมตามกฎและ เหตุและผล กฎแห่งเหตุและผล โอเค ไม่มีอะไรต้องเสียใจ ทุกสิ่งที่คุณเจอ มันก็แค่เสียเปล่า รีบพอรู้สึกนะ จากการเปิด4ใบ เดี๋ยวค่อยพูด ความสงบสุขมาจากภายใน อย่ามองมันจากภายนอก คิดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะพูด แต่อย่าพูด ทุกอย่างที่คุณคิด นะคะ โอเค นี่สายชาร์จแบตลี่ <laughs> ไปโชว์หลา ในจอตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอเค คนกองเนี้ยลี่มองว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ โดยเฉพาะในเรื่องของ คนรักนะ ลี่อ่านแล้วลี่รู้สึกว่า มันไปทางเกี่ยวกับเรื่องของคนรัก แล้วก็ความไม่ยุติธรรมในความสัมพันธ์ ความถูกหักหลัง แล้วเราจะต้องเสียใจ อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เลยออกมาเตือนให้เราผ่านมันไปให้ได้นะคะ เนาะ ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังผ่านไปไม่ได้อะโอเค เรื่องราวมันอันนั้นมันอาจจะยังไม่จบไป แต่ว่า แค่ใจเราอะดึงมันออกมาจาก สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะ เบาบางลงหรือเสียใจน้อยลงก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ในการที่เราอาจจะต้อง นิ่งขึ้น แล้วก็ คิดก่อนที่จะพูดมากขึ้น คนกองนี้อาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมจน มันกลายเป็นอารมณ์สะสม แล้วก็ระเบิดอะไรอย่างเงี้ยออกไปนะคะ จน บางทีเนี่ย เราก็อาจจะคิดว่า เราเอาความสุขไปฝากไว้กับคนอื่นเนาะ จนเราลืมไปว่าความสุขอะมันสามารถเกิดได้ด้วยจากแบบตัวเราเองอะนะคะ นะ อาจจะต้อง กลับมาคุยกับตัวเองเนี่ยนิดนึง ถ้า แนะนำนะคะ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ ถ้ารู้สึกว่าคุยกับตัวเองแล้วคุยยังไงอะ นั่งคุยหรอ ถ้าคุยไม่ได้ใช่ไหม ก็ ให้จดบันทึกเอาไว้ อะไรแบบนี้มันจะเป็นอีกหนึ่งที่ช่วยระบายความรู้สึกหรืออารมณ์ของเราได้ แต่ถ้าใครบอกว่าแล้วคุยกับตัวเองคุยยังไงอะ คุณลี่ ก็ส่องกระจกค่ะ ส่องกระจกแล้วคุยกับตัวเอง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้มันก็มีได้หลายแบบนะคะ นะคะ <laughs> โอเค วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วค่ะ นึกว่าคลิปนี้จะไม่ยาว คลิปนี้กับยาวมากๆเลย 17 นาที โอเค วันนี้ลาไปก่อนค่ะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ จริงๆลี่ไม่แน่ใจว่าลี่อาจจะลงคลิปไปในตอนเช้าก็ได้ ก็อาจจะอรุณสวัสดิ์หรือราตรีสวัสดิ์ก็ได้นะคะ 2 แบบ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดนะ